ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้สดใส
เชื่อมั่น เชื่อใจ สร้างไทยไปด้วยกันกับรายการร่วมสร้างประเทศไทย โดยทีมงานสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุพรรณบุรี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
ด้วยสองมือของเรา ต่างล้อมรวมใจพลัง เพื่อสร้างให้เมืองไทยเรา คือบ้านของเราที่สวยงาม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการร่วมสร้างประเทศไทยทางสวทสุพรรณบุรี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ โดยมีดิฉันจันเพ็ญวงจันทร์รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับในช่วงแรกของรายการนะคะ ขอนำทุกท่านไปติดตามผลงานรัฐบาลที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นี้กันก่อนค่ะ ในช่วงรัฐบาลเล่าเรื่องโดยนารีสโมสรค่ะ
รัฐบาลเล่าเรื่อง กับทีมนารีสโมสร
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอ้นทิพานันท์สิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี หรือเรียกง่ายๆว่ารองโฆษกรัฐบาลนะคะ ในรัฐบาลเล่าเรื่อง โดยนารีสโมสรเราก็จะมาเจอกันโดยทีมโฆษกรัฐบาลจะสลับสับเปลี่ยนกันมาเล่าเรื่องที่น่าสนใจให้กับท่านผู้ฟังทราบกันค่ะ เรื่องแรกเลยค่ะ ก็ขอส่งความห่วงใยนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะ ในนามของรัฐบาลนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้ช่วงสงกรานต์นะคะ อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อน ก็ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังดูแลรักษาสุขภาพ ดื่มน้ำให้เพียงพอ แล้วก็พยายามดื่มให้บ่อยมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ เพื่อที่จะป้องกันอันตรายจากอากาศร้อนในขณะนี้นะคะ ซึ่งจากข้อมูลพบว่ามีผู้ที่เสียชีวิตจากโรคลมแดดเฉลี่ยถึงปีละ สามสิบสอง คนเลยทีเดียวค่ะ ก็อยากจะขอย้ำเตือนส่งความห่วงใยให้กับพี่น้องประชาชนที่ทำงานท่ามกลางแสงแดดจ้าหรือท่ามกลางอากาศร้อนนะคะ ให้ดูแลรักษาสุขภาพ หมั่นสังเกตอาการถ้าเกิดรู้สึกว่าอาการเริ่มจะไม่ค่อยดีจากการอยู่ในอากาศร้อนให้รีบเข้าที่ร่ม แล้วก็ลดอุณหภูมิร่างกายลงดื่มน้ำเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือว่าติดต่อพบแพทย์โดยด่วนเลยค่ะ นอกจากคนนะคะที่จะได้รับผลกระทบจากอากาศร้อนจัดแล้ว โรคหนึ่งที่มักเกิดขึ้นในช่วงหน้าร้อนก็คือโรคพิษสุนัขบ้าค่ะรัฐบาลโดยสำนักงานประกันสังคมก็ได้มีบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ฟรีค่ะสำหรับผู้ที่ประกันตนสามารถฉีดได้ทั้งก่อนและหลังโดนสัตว์กัดนะคะ สำหรับกรณีที่ฉีดทีหลังจากโดนกัดนะคะจะต้องมาฉีดให้ไวที่สุดเพื่อที่จะป้องกันเชื้อไวรัสเข้าสู่ระบบประสาทค่ะเนื่องจากโรคนี้นะคะไม่แสดงอาการทันทีหลังถูกกัดแต่ว่าจะมีระยะเวลาฟักตัวของโรคโดยเฉลี่ย สองถึงแปด สัปดาห์ซึ่งอาจสั้นหรือยาวกว่านี้ก็ได้ค่ะรายงานทางการแพทย์พบว่าบางรายมีระยะฟักตัวเป็นปีเลยนะคะทั้งนี้ขึ้นกับตำแหน่งบริเวณที่ถูกกัดหรือว่าที่เชื้อโรคเข้าไปค่ะดังนั้นอยากให้รีบมาฉีดวัคซีนเพื่อที่จะป้องกันอันตรายกับชีวิตการฉีดวัคซีนก็สามารถจะช่วยป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับพี่น้องประชาชนได้ค่ะในขณะเดียวกันค่ะทางกรมปศุสัตว์โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีคำสั่งเร่งรัดให้หน่วยงานในสังกัดทุกพื้นที่เฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าอย่างเคร่งครัดนะคะภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากพิษสุนัขบ้าค่ะซึ่งก็เป็นการบูรณาการกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นให้เฝ้าระวังโรคแบบเชิงรุกและสร้างเครือข่ายในการเฝ้าระวังโรคพิษสุนัขบ้านี้นะคะให้ครอบคลุมในทุกพื้นที่และมีการตั้งเป้าการฉีดวัคซีนแก่สัตว์เลี้ยงเช่นสุนัขและแมวอย่างน้อยให้ได้ร้อยละแปดสิบรวมทั้งการดำเนินการเก็บตัวอย่างสัตว์ที่แสดงอาการที่น่าสงสัยเพื่อที่จะส่งตรวจวินิจฉัยทุกตัวค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าทั้งยังประสานหน่วยงานสาธารณสุขในท้องถิ่นทุกๆที่นะคะเพื่อที่จะเร่งรัดและเร่งนำตัวผู้ที่สัมผัสกลุ่มบุคคลที่เป็นกลุ่มเสี่ยงให้ได้รับการรักษาและรับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอย่างเร่งด่วนและทั่วถึงค่ะต่อมานะคะเป็นเรื่องของกลโกงมิจฉาชีพค่ะถึงแม้ว่าจะมีการย้ำเตือนกันอยู่บ่อยๆว่าให้ระมัดระวังเรื่องของมิจฉาชีพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมิจฉาชีพออนไลน์หรือว่าในรูปแบบอื่นๆแต่ว่ามิจฉาชีพก็ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบกลโกงให้แยบยลหรือว่าน่าเชื่อถือหลงกลง่ายเพิ่มมากขึ้นค่ะวันนี้ก็จะยกตัวอย่างกลโกงใหม่ๆของมิจฉาชีพมาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนกันนะคะจะได้บอกต่อให้ช่วยกันระมัดระวังค่ะบางรายก็แอบอ้างเป็นหน่วยงานราชการหรือสถาบันการเงินหลอกให้กดลิงก์ยืนยันตัวตนหรือส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะแอบอ้างข้อความต่างๆเพื่อที่จะจูงใจก็ขอให้พี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่ออย่ากดลิงก์ตามที่เขาส่งมาเด็ดขาดเลยนะคะเพราะอาจจะทำให้ท่านสูญเงินในบัญชีได้ค่ะถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนนะคะได้รับ เอส เอ็ม เอส ที่ระบุข้อความยกตัวอย่างเช่นแจ้งอัปเดตข้อมูลบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือบัตรทองให้เป็นข้อมูลปัจจุบันมิฉะนั้นท่านจะถูกตัดสิทธิ์จากการตรวจสอบข้อมูลเหล่านี้นะคะไม่เป็นความจริงค่ะเป็นข้อมูลเท็จไม่ได้มีการส่งมาให้อัปเดตทาง เอส เอ็ม เอส แต่อย่างใดค่ะพี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อคลิกลิงก์ที่แนบมานะคะเพราะมีความเสี่ยงที่อาจถูกแฮ็กข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลทางการเงิน หรืออาจถูกหลอกล่อด้วยวิธีต่างๆค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิทธิ์บัตรทองเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานสำหรับในการรักษาพยาบาลสำหรับพี่น้องคนไทยทุกคนค่ะ ทางรัฐบาลจะไม่มีการตัดสิทธิ์ใดๆทั้งนั้นนะคะ มีแต่เปลี่ยนไปใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลอื่นค่ะ เช่น หากท่านเข้ารับราชการนะคะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นการใช้สิทธิ์สวัสดิการของราชการหรือถ้าหากเข้าทำงานในบริษัทเอกชนก็จะเป็นการเปลี่ยนมาใช้สิทธิ์ระบบประกันสังคมค่ะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนสถานะของการใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการลาออกจากราชการหรือลาออกจากบริษัทเอกชน ท่านก็จะเปลี่ยนกลับมาใช้เป็นสิทธิ์บัตรทองโดยอัตโนมัติทันทีค่ะ ดังนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ว่ากรณีใดก็ตามนะคะ พี่น้องคนไทยทุกคนจะต้องมีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลอย่างน้อยหนึ่งสิทธิ์เสมอ ไม่มีการตัดสิทธิ์ ไม่มีการยกเลิกสิทธิ์ที่จะทำให้ท่านกลายเป็นคนไม่มีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลใดๆค่ะ สำหรับอีกหนึ่งข่าวดีในช่วงสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้นะคะ ทางคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษนะคะสำหรับการทางพิเศษบูรพาวิถีและทางพิเศษกาญจนาภิเษกเส้นบางพลีสุขสวัสดิ์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นาฬิกาถึงวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิการวมเป็นเวลาทั้งสิ้น เจ็ด วันค่ะ ก็เพื่อที่จะช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดในช่องทางพิเศษนะคะ และที่สำคัญค่ะ รัฐบาลก็มุ่งที่จะอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้ได้เดินทางอย่างปลอดภัยและสะดวกรวดเร็วนะคะ ที่จะเดินทางกลับไปอย่างภูมิลำเนาค่ะ อ้นทิพานันท์สิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีต้องขอลาคุณผู้ฟังทุกๆท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สถิติการเกิดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา พบว่าสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดคือการขับรถเร็ว รองลงมาคือดื่มแล้วขับ และตัดหน้ากระชั้นชิด ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บมากมาย มาร่วมกันหยุดพฤติกรรมเสี่ยงเพื่อลดความสูญเสีย หยุดขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด หยุดเมาแล้วขับ หยุดใจร้อนไม่ต้องรีบ หยุดแชท หยุดโทรเมื่อขับขี่ ที่สำคัญ หยุดละเลยที่จะคาดเข็มขัดนิรภัย หรือสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งในการขับขี่ จะใกล้หรือไกล ต้องไม่ประมาท ขับขี่
ป้าศรีตลาดก็มีผักขายเยอะไปหมดเลย ป้าจะมาปลูกผักให้เหนื่อยทำไมกัน
แล้วทำไมเราต้องคอยไปซื้อผักในเมื่อเราสามารถหาเลี้ยงปากท้องเองได้ด้วยความพอเพียง ผักบางชนิดน่ะ ปลูกเองที่บ้านก็ได้ ปลูกง่าย โตเร็ว แบ่งปันเพื่อนบ้านก็ได้ ทั้งยังลดภาระค่าใช้จ่ายในยุคเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงได้เสมอ ทำให้เรารู้จักการออมแล้วก็ใช้จ่ายอย่างรู้คุณค่า การพึ่งพาตนเองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ สามารถนำมาใช้เป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตได้อย่างแท้จริงนะหลาน
หนูเข้าใจแล้วค่ะป้าศรีต่อไปนี้นะคะ หนูจะใช้ชีวิตแบบพอเพียง มาค่ะป้า หนูช่วยรดน้ำผักนะคะ เราจะได้มีผักทานไปนานๆค่ะ
ใส่ใจมีวินัยเคารพกฎ
ข้อห้ามข้อพึงระวังในการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ห้ามซื้อเสียงหรือจัดเตรียมซื้อเสียง ห้ามรับเงินหรือประโยชน์อื่นใดเพื่อลงคะแนนหรืองดเว้นไม่ลงคะแนน ห้ามจำหน่ายจ่ายแจกหรือจัดเลี้ยงสุราตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้งจนสิ้นสุดวันเลือกตั้ง ห้ามนายจ้างขัดขวางการไปใช้สิทธิ์ของลูกจ้าง ห้ามขัดขวางหรือหน่วงเหนี่ยวมิให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปณที่เลือกตั้ง ห้ามจัดยานพาหนะให้ไปเลือกตั้งโดยไม่เสียค่าโดยสาร ยกเว้นหน่วยงานรัฐ ห้ามทำให้บัตรเลือกตั้งชำรุดอย่างจงใจ ห้ามถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งที่ตนเองได้ลงคะแนนแล้วด้วยเครื่องมือหรืออุปกรณ์ใดๆ ห้ามเล่นการพนันขันต่อใดๆ เกี่ยวกับผลการเลือกตั้ง ห้ามเปิดเผยหรือเผยแพร่ผลสำรวจความคิดเห็นหรือโพลเกี่ยวกับการเลือกตั้งในช่วง เจ็ด วันก่อนวันเลือกตั้งจนถึงเวลาปิดการลงคะแนนเลือกตั้ง และห้ามนำบัตรเลือกตั้งออกไปจากที่เลือกตั้ง ประชาธิปไตยใสสะอาด สุจริต โปร่งใส เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย
ทุกเสียงคือพลัง สรรสร้างประเทศไทย อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะคะ
วิกฤตมลพิษทางอากาศ สถานการณ์ปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดขึ้นจากการเผา โรงงานอุตสาหกรรม ส่วนหนึ่งมาจากควันท่อไอเสียที่เกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ของเครื่องยนต์
ร่วมป้องกันและแก้ไขด้วยการหมั่นดูแลตรวจสภาพรถก่อนใช้ ทำความสะอาดไส้กรองอากาศ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง และตรวจเช็คหัวฉีดน้ำมันให้พร้อม ช่วยกันสอดส่องร้องเรียนรถควันดำ ได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่
เช็ครถก่อนใช้ ครอบครัวปลอดภัย สังคมไทยปลอดฝุ่น
คุณผู้ฟังคะยังคงอยู่กับรายการร่วมสร้างประเทศไทย ทางสวทสุพรรณบุรี เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ นะคะ ในช่วงนี้เราจะมาพูดถึงโครงการ เอส เอ็ม อี Restart ยกศักยภาพ เอส เอ็ม อี สายท่องเที่ยวเชื่อมโยงชุมชนกันค่ะ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่โถงกลาง ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล นายวีรพงษ์มาลัย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และคณะผู้บริหาร ได้เข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์โครงการ เอส เอ็ม อี Restart ยกศักยภาพ เอส เอ็ม อี สายท่องเที่ยวเชื่อมโยงชุมชน ซึ่งเป็นโครงการเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่ แซนด์บ็อกซ์ เพิ่มเติมตามนโยบายของรัฐบาลพร้อมสร้างความเชื่อมั่นและสร้างศักยภาพในการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวเพื่อการก้าวสู่การท่องเที่ยววิถีใหม่และสร้างต้นแบบกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวชุมชนให้สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืนค่ะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้เยี่ยมชมโครงการและพบตัวแทนผู้ประกอบการท่องเที่ยวชุมชนได้แก่ หนึ่ง นายชวนชูจันทร์ตัวแทนผู้ประกอบการจากชุมชนตลาดน้ำคลองลัดมะยม นำเสนอกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชนในรูปแบบต่างๆ เช่น บริการเรือพายชมนาบัว เรือนเกษตรพันไม้ และสวนกล้วยไม้เครือข่ายท่องเที่ยวตลาดน้ำ สอง นายณรงค์อิ่มสำราญเจริญสุข ตัวแทนผู้ประกอบการจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกาะกันพัฒนาดงเกตสามพลาน ได้มีการนำเสนอการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพภูมิปัญญาไทยและสมุนไพร ด้วยการเกษตรแบบพื้นบ้านบนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง สร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนโดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์เด่นของชุมชนอย่างเช่น กล้วยอบ กระเทียมดอง มะพร้าวน้ำหอมเผา ขนมไข่ผิง ผลิตภัณฑ์สมุนไพร และชมพันไม้ต่างๆ เช่น บอนสี ชวนชม เป็นต้นค่ะ และ สาม นางสาวสุธาสินี ชัยเขื่อนขัน ตัวแทนผู้ประกอบการจากชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนบางน้ำผึ้งค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้ชื่นชมการดำเนินโครงการต่างๆเพื่อร่วมกันสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้กลับมาภายหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่คลี่คลายลงยินดีที่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และกลุ่มนักท่องเที่ยวในชุมชนให้ความสนใจพร้อมกับขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันขับเคลื่อนพัฒนาและต่อยอดองค์ความรู้รวมทั้งมีแนวทางปฏิบัติร่วมกันของภาคการท่องเที่ยวเพื่อให้ได้กลุ่มธุรกิจที่ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวยุคใหม่และยังเป็นการช่วยเหลือประชาสัมพันธ์ชุมชนต่างๆให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างต่อไปด้วยนะคะทั้งนี้เนี่ยก็ควรที่จะเตรียมความพร้อมเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวให้น่าประทับใจปรับรูปแบบการให้บริการที่มีความน่าสนใจแล้วก็สอดคล้องกับวิถีของคนไทยท้องถิ่นแล้วก็ชุมชนนะคะเพื่อที่จะเป็นการสร้างรายได้ให้มากที่สุดค่ะอันจะนำไปสู่การสร้างศักยภาพให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในพื้นที่ทั้งเมืองหลักแล้วก็เมืองรองนะคะแล้วก็พื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนทั้งนี้ขอให้ร่วมมือกันพัฒนาต่อยอดเครือข่ายเพื่อขยายโมเดลสู่การท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ร่วมกันสร้างสตอรี่เพื่อบอกเล่าเรื่องราวอันเป็นความภาคภูมิใจของชุมชน สร้างจุดเด่นให้เป็นเอกลักษณ์ เพื่อเพิ่มจุดขายดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกนอกจากนี้นะคะ นายกรัฐมนตรียังได้ให้กำลังใจผู้ประกอบการและผู้ที่เกี่ยวข้องในทุกๆฝ่ายทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ได้ร่วมมือกันขับเคลื่อนบูรณาการการทำงานด้วยความร่วมมือกันทั้งภาครัฐภาคเอกชน ซึ่งมีส่วนร่วมที่จะทำให้เศรษฐกิจชุมชน ซึ่งเป็นเศรษฐกิจฐานรากของประเทศเจริญเติบโต แล้วก็มีความเข้มแข็ง อันจะส่งผลต่อศักยภาพการพัฒนาประเทศในภาพรวมค่ะ สำหรับโครงการ เอส เอ็ม อี Restart นะคะ ก็จะมีการรับสมัครผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ท่องเที่ยวทั่วประเทศนะคะ เข้าร่วมโครงการพร้อมกับการเผยแพร่ต้นแบบกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวที่ได้รับการพัฒนา สิบห้า กลุ่มธุรกิจนะคะ เพื่อที่จะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจในวงกว้าง ทั้งแบบออนไลน์ ออฟไลน์นะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะมีการจัดกิจกรรมยกระดับผู้ประกอบการท่องเที่ยว พร้อมกับให้ความรู้ในด้านต่างๆนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ประกอบการสามารถที่จะพัฒนาสินค้าและบริการให้ตรงกับความต้องการและพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวนะคะ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมการเชื่อมโยงธุรกิจให้กับผู้ประกอบการต้นแบบใน ห้า สาขาอาชีพด้วยนะคะ ได้แก่ หนึ่ง บริการพาหนะทางน้ำและทางบกค่ะ สอง โรงแรมและที่พัก สาม ร้านอาหาร สี่ นำเที่ยวและมัคคุเทศก์ และ ห้า ธุรกิจสปาค่ะ เพื่อที่จะให้ได้กลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวต้นแบบที่ยั่งยืน พร้อมจัดทำต้นแบบทางธุรกิจในรูปแบบดิจิทัล เพื่อเป็นการเผยแพร่ให้กับผู้ประกอบการรายอื่นๆต่อไปด้วยนะคะ โดยได้มีการตั้งเป้าหมาย สร้างผู้ประกอบการที่ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวยุคใหม่จำนวน หนึ่งพัน ราย มีผู้ประกอบการที่ได้รับการเชื่อมโยงธุรกิจกับแหล่งท่องเที่ยวชุมชน หนึ่งพัน ราย ต่อ สิบห้า ชุมชนนะคะ สามารถที่จะสร้างต้นแบบกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน สิบห้า กลุ่มธุรกิจและสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ไม่น้อยกว่า ห้าร้อย ล้านบาทนะคะ สำหรับวันนี้รายการร่วมสร้างประเทศไทยหมดเวลาลงแล้วนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ไรนาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชี ว่า ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมและสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน
ชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจ พาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครหมายร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมา วมิพึงต้องการ หากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน